จากยังไงที่ไหนกับ
บิ๊กนภัทรนะครับผมจากช่อง Big Napat Viral Story นะครับผม
นี่แหละครับพวกเราอยู่
น่าจะสุดมากเพราะว่า
ความเสียวเลย
เสียวสยองทุก 2 นาทีนะฮะ นี่คือ quote ในตำนานนะฮะ จากภาพยนตร์ที่เราเคยคุ้นชินกันอย่างลองของนะฮะ ที่สร้างกันมาเมื่อ 20 ปีก่อนนะทุกคนในปี 2548 20 ปีต่อมาปี 2568 นะฮะ เรามีหนังภาคต้นของลองของทุกคนก็คือเรื่องที่ชื่อว่าพนอนะฮะ โดยที่เรามีตัวละครมารับบทเป็นพนอคนใหม่นะครับผมนั่นก็คือเฌอปรางนั่นเองนะครับผม โดยที่เขาเนี่ยจะต้องสวมบทเป็นครูพนอนะฮะในเวอร์ชั่นที่ก่อนที่จะกลายเป็นครูพนอในลองของนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องพนอเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นหนังที่จะพูดไปถึงเรื่องราวชีวิตนะฮะของพนอตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับว่าเขาเกิดมายังไงมีที่มาที่ไป background family ต่างๆมันยังไงนะฮะแล้วความ dark อะไรเนี่ยที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนแบบนี้ ที่จะต้องพึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำนะฮะแล้วมีความคลั่งไคล้ความไสยศาสตร์จนกระทั่งสร้างปรากฏการณ์ความหวาดผวาทุกรูปแบบนะฮะให้กับคนที่อยู่รายล้อมนะครับผมแล้วทำให้ตัวละครของครูพนอเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร iconic ของความน่ากลัวที่มาจากเรื่องของการเล่นของลองของหรือว่าการใช้ไสยศาสตร์มืด หรือว่ามนต์ดำ black magic อะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะฮะแต่ที่แน่ๆคือเรื่องนี้จุดเด่นของมันเนี่ยคือการที่มีฉากสยดสยองที่ภาพติดตานะฮะคือจะมีฉากแหวะ ฉากเวอร์ฉากเลือดสาดฉากแบบว่าแบบจิ้มลงไปในอวัยวะมนุษย์อะไรเงี้ยนะครับแบบว่ามีการใช้แบบความเละๆของแบบว่า คือมันแหวกจนแบบว่าจนเห็นไส้เห็นพุงกันจริง ๆ แล้วนะฮะ ซึ่งภาคนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่นะครับผมคือตัวหนังเองเนี่ยก็ยังเก็บ element เดิมๆไว้ แต่ผมว่าถ้าเอาแบบภาคก่อนหน้านี้ที่เป็นลองของเนี่ยอันนั้นก็จะค่อนข้าง hardcore แล้วภาพมันจะดูแบบดิบมากๆ ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่คนดูหนัง type เนี้ยเวลาดูอะไรอย่างงี้ก็จะช็อกโลกเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าพนอมันจะมีความ soft ลงมานิดนึง แต่ว่าก็ยังมีการ soft ที่เฮ้ยก็ยังจัดหนักจัดเต็มอยู่นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าแสงด้วยการใช้กล้องรุ่นใหม่ การใช้ production การจัดแสงอะไรเงี้ยมันดูมีความแบบคมมากขึ้น มีความแบบว่าแสงมีความจัดจ้าน mood and tone มีความจัดจ้านขึ้นฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ดูดิบดูแบบว่าซีดๆมืดๆเหมือนกับไอตอนลองของนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ยังโอเคอยู่ ยังพอดูได้แต่ว่าเลือดอาจจะแบบว่าเลือดเป็นเลือดนิดนึงนะเนี่ยสีแดงอย่างนี้เลย ตัวเรื่องเองเนี่ยก็จะพาไปสำรวจ character ของพนอนะฮะแล้วก็รวมถึงตัวละครอื่นๆนะฮะที่จะรับบทโดยหลายๆคนเลยนะครับผมที่น่าสนใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นน้องมิ้มที่มาจากธี่หยดนะครับผมที่เป็นผีน้องแย้มนะฮะก็จะมาเป็นคู่ปรับของพนอในวัยเด็ก
จำเอาไว้นะ ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย หนูก็ไม่ใช่ไม่ใช่คน
แล้วก็ยังมีตัวละครของแจ็คกี้ด้วยนะครับผมที่จะมาเป็นหนึ่งในตัวเอกของเรื่องนี้นะฮะแจ็คกี้นี่เรียกได้ว่าแบบจากบอยแบนด์ทรินิตี้นะฮะพลิก
ทางนี้
มึงจะเป็นไร
บทบาทมาเลยนะกลายเป็นแบบว่า
มึงก็แค่เด็กที่ร้องวิชา
หนุ่มนักเลงมาเซอร์นะครับผมต้องดูว่าเป็นยังไงนะฮะส่วนที่พลิกสุดๆคือเฌอปรางเนี่ยแหละคือแบบ
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น
เฮ้ยใครจะคิดว่าไอดอลวง BNK นะฮะผู้โด่งดังที่ทุกคน
ฆ่ากูดิ มันพวกมึงไอเด็กนั่นน่ะของกำลังร้อน อีกไม่นาน
นับหน้าถือตาจะกลายมาเป็นคนที่แบบว่าเดินในตลาดแล้วคนจะมองด้วยสีหน้าเหยียดหยามแล้วเราก็แบบว่าดูไม่ออกนี่คือเฌอปรางอะนะฮะด้วยสีผิวด้วยทรงผมด้วยลุคการแต่งกายที่มันเปลี่ยนออกไปอะไรเงี้ยผมว่าเฌอปรางเขาแบบว่ามีการแบบพัฒนาตัวเองไปมากๆเลยนะฮะผมชื่นชมในความพยายามของเขาในการที่จะก้าวจากจุดที่เขาเป็นอยู่นะฮะไปสู่จุดที่เขาไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างกรณีเป็นบทอย่างเงี้ยที่มันแหวกกับเขามากๆเลยนะฮะฉะนั้นก็ต้องไปดูนะฮะว่าในหนังเป็นยังไงแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเฌอปรางได้ปล่อยของเต็มที่เลยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกตัวละครนึงที่แย่งซีนก็คือน้องแบงค์ณฐวัฒน์นะครับผมคนนี้ก็เล่นดีนะก็เล่นออกมาเนี่ยดูหล่อดูเก่งดูแบบว่าเฮ้ย
ไม่นะ ของมันจะติดตัวเองไปจนวันตาย จะหน้าไม่ใช่เหรอ
แทบจะเป็นแบบตัวเอกอีกหนึ่งตัวเลยก็ว่าได้นะครับผมก็ลองไปดูนะครับผมแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่นะฮะที่โผล่มาอีกหลายคนอยู่เหมือนกัน production ผมว่ามีความแบบว่าการใช้ CGI หรือว่าเทคนิคต่างๆได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะอาจจะมีความเวอร์ความแหวะความแบบว่าสยดสยองอยู่ฉะนั้นใครที่แบบไม่ค่อยชอบดูฉากเลือดสาดหรือว่าแบบอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างอะฉากที่มักจะโดนเซ็นเซอร์ใน TikTok ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แน่นอนว่าจะมีฉากเหล่านั้นแน่นอนฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยก่อนที่จะเข้าไปดูนะฮะว่าคุณจะต้องเจอกับความน่าสะพรึงกลัวแน่ๆนะฮะเอาเป็นว่าดูจบอาจจะติดตาดูจบอาจจะปวดหัวหรือเครียดหรือว่าเฮ้ยอาจจะแบบว่า ตุ๊บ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 เลยนะไมเกรนขึ้นก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าหนังมันตึงมากเลยทุกคนแล้วหนังเนี่ยดำเนินเรื่องค่อนข้างไวนิดนึงฉะนั้นใครที่แบบว่าไม่ได้ดูแบบโฟกัสเต็มที่อ่ะคุณอาจจะตกขบวนเลยก็ได้นะผู้กำกับก็พูดตั้งแต่ก่อนหนังฉายแล้วเนาะว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการเปิด universe ที่แบบว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้จบแค่ภาคนี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีการเล่าใน part อื่นๆอีกก็ได้นะฮะซึ่งก็ต้องไปดูนะว่ามันจะมีตรงจุดไหนที่มันจะสามารถที่จะแตกแขนงไปอีกนะฮะดูเหมือนว่าจักรวาลลองของเนี่ยยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับไหนๆจะย้อนมาทำแบบว่าภาคต้นแล้วเนี่ยมันอาจจะยังมีหลายอย่างที่ยังน่าสำรวจอยู่ก็เป็นได้นะครับผมรู้สึกว่านี่มันก็เป็นอีก type หนึ่งของหนังไทยเนาะที่เป็นหนังที่เป็นแนวแบบว่าค่อนข้างที่จะดิบๆมีความที่จะแบบท้าทายคนดูอยู่พอสมควรในเชิงที่ว่าเฮ้ยกล้าดูไหวเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องนี้นะฮะก็มีการ research ข้อมูลแล้วก็ใช้คาถาเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยกันจริงๆนะฮะคือมันมีความเป็นแบบสายเวทอยู่เหมือนกันนะมันอีกนิดนึงมันจะมีความเป็นแบบว่า <laughs> อากาธาเอาอารองอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะมีความแบบว่าเป็น วันด้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะเพราะว่ามันจะมีความดูดพลังการใช้พลังนะฮะมีการใช้ไสยศาสตร์เวทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีความใช้คุณไสย ไทยๆนะฮะ อีกนิดนึงก็จะมี feel แบบ X-Men แล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นมีมันแบบไม่ใช่แค่หนังสยอง แต่มันจะมีความเป็นหนัง feel แบบแอคชั่นอยู่พอสมควร แล้วในเรื่องภาพ visual ต่างๆ ก็ถือว่าก็ออกแบบออกมาได้น่าสนใจนะฮะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าวัยรุ่นยุคนี้เนี่ยดูแล้วจะชอบหรือว่าจะยี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในเชิงแบบว่าภาพที่มันออกมา แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเล่าเรื่องออกมาได้อย่างแบบว่า ยังอยากดูต่อแหละ รู้สึกว่ามันก็มีเรื่องราวของมันดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ต้องดูกระแสในช่วงวันแรกนะครับผมว่าวัน 2 วัน 3 วันแรกเนี่ยจะเป็นยังไง อาจจะได้ฐานแฟนมาดูนะฮะ แต่ว่าหลังจากนั้นมันจะยั่งยืนไหมนะฮะ หรือว่ามันจะโหดไปหรือเปล่าไม่รู้จริงนะครับผม ส่วนตัวรู้สึกว่าหนังมันค่อนข้างที่จะพอมันโหดอย่างเงี้ยมันก็จะมีการจำกัดความเฉพาะกลุ่มเข้ามาหน่อย เพราะว่าหนังมันก็ไม่ค่อยจะประนีประนอมพอสมควรนะฮะ แต่ว่าก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันก็จัดเต็มเลย ฉะนั้นใครที่ชอบหนังแนวแบบว่าหนังแนวฆ่าเลือดสาดหรือว่าการใช้มนต์ดำคุณไสยอะไรเงี้ย หรือว่าใช้เวทอะไรเงี้ยนะฮะ คุณอาจจะชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็ลองไปดูแล้วก็มาบอกด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องพนอนะจ๊ะ หนังจะเข้าฉายวันครูพอดีเลยนะฮะ วันที่ 16 มกราคมยังไงก็ลองไปติดตามในโรงภาพยนตร์นะฮะ ในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะมีคนแบบว่าสามารถไปจองก่อนดูก่อนได้นะครับผมยังไงก็ไปลองดูนะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้ก็สร้างมาจากค่ายหนัง Five Star นะครับผม ซึ่งก็มีผลงานแนวสยองขวัญอย่างเงี้ยที่น่าสนใจเรื่อยๆมาทุกปีเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับค่ายด้วย แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ